สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะจะมาพิจารณาถึงอิทธิพลของดาวพระเกตุนะคะ ดาวพระเกตุหรือว่าดาวเก้าเขาจะทำการโคจรยกย้ายราศีในวันที่ 23 พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ 19 กรกฎาคม ปี 2568 ซึ่งถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญในทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ ระยะเวลาประมาณเกือบ 2 เดือนเต็มตรงนี้นะคะ จะส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างลึกซึ้ง ไม่ว่าจะเป็นด้านจิตใจวิญญาณ การเชื่อมต่อกับพลังงานที่เหนือธรรมชาติ ความเชื่อ ความศรัทธา แล้วก็เรื่องของสิ่งเร้นลับลี้ลับด้วยนั่นเองนะคะ เรามาพิจารณากันในคลิปวิดีโอนี้ค่ะว่าอิทธิพลของดาวพระเกตุจะส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างไรบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีกุมค่ะ ชาวกุมท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกุมก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีกุมนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 15 มีนาคมโดยประมาณค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมคะ ดาวพระเกตุหรือว่าดาวเก้านะคะ เขาจะทำการโคจรยกย้ายราศีออกจากราศีมิถุนเข้าสู่ราศีกรกฎนะคะ นั่นก็หมายถึงการโคจรยกย้ายออกจากเรือนปุตตะของดวงชะตา เข้ามาสถิตอยู่ในเรือนอริของชาวลัคนาราศีกุมนั่นเองค่ะโดยเรือนอริเนี่ยจะหมายถึงภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับศัตรู โรคภัยไข้เจ็บ งานหนักภาระหนี้สินความทุกข์นะคะ การแก้ปัญหาอุปสรรคทั้งหลายนะคะ รวมไปถึงการเจอเรื่องราวที่ไม่คุ้นชิน ไม่คุ้นเคย และในช่วงที่ดาวพระเกตุโคจรเข้ามากระตุ้นอยู่ในเรือนอริของดวงชะตาแบบนี้ ซึ่งดาวพระเกตุก็ถือว่าเป็นดาวลึกลับ เป็นดาวแห่งบุญ แห่งบารมี เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์พอโคจรเข้ามากระตุ้นอยู่ในเรือนอรินะคะ มันอาจจะส่งผลบางอย่างต่อชาวลัคนาราศีมังกร อย่างเช่น คุณอาจจะมีอาการเจ็บป่วยแปลกๆนะคะ คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยง่าย เพลียง่าย รู้สึกซึมนะคะ ไม่มีแรงจูงใจ บางทีไปพบแพทย์แล้วนะคะ แต่ว่าแพทย์ก็ตรวจไม่พบสาเหตุ หรือบางทีเวลาที่คุณมีอาการอะไรแปลกๆ เกี่ยวกับด้านสุขภาพ คุณก็จะมีการเป็นแบบซ้ำๆ คือเป็นหายๆนะคะ เคยมีอาการนี้และผ่านไป 4-5 วันกลับมาเป็นอีกครั้งหนึ่ง อาจจะเกี่ยวกับช่องท้องอาจจะเกี่ยวกับระบบประสาทหรือภูมิแพ้ร่างกายในด้านต่างๆของคุณก็ได้นะคะในจังหวะที่ดาวพระเกตุมาสถิตอยู่ในเรือนอรินี้ก็อย่าชะล่าใจในเรื่องของสุขภาพกายและสุขภาพใจนะมันจะมีความเปราะบางมากยิ่งขึ้นนะคะถ้าเป็นในแง่มุมของสุขภาพใจอารมณ์ของชาวลัคนาราศีกุมจะมีความอ่อนไหวความคิดจะซับซ้อนหรือบางคนจะรู้สึกว่าย้ำคิดย้ำทำกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากจนเกินไปมีอาการฝันร้ายบ่อยๆหรือจิตตกง่ายนะคะชาวลัคนาราศีกุมต้องหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ต้องหลีกเลี่ยงจากสถานที่ที่มีพลังงานแรงนะคะจากสถานที่ที่มี พลังงานแปลกๆด้วยนั่นเองนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมคะหากเราจะพิจารณาในแง่ของการงานในแง่ของหน้าที่นะคะชาวกุมในช่วงที่ดาวพระเกตุโคจรมากระตุ้นอยู่ในเรือนอริของดวงชะตาคุณอาจจะได้แบกรับภาระบางอย่างมากขึ้นนะซึ่งมันอาจจะไม่ใช่ภาระของคุณโดยตรงแต่คุณต้องไปดูแลภาระนี้หรือไปจัดการหน้าที่นี้แทนคนอื่นอาจจะต้องเข้าไปแก้ปัญหาของผู้อื่นหรือได้งานที่มีเบื้องหลังซ่อนอยู่ค่ะอย่างเช่นพอได้งานนี้มาแล้วคุณต้องเข้าไปสืบไปหาข้อมูลไปหาเบื้องลึกนะคะหรืออาจจะมีอะไรที่มันไม่ชอบมาพากลอยู่เบื้องหลังประมาณนี้นะคะซึ่งอาจจะสร้างความปวดหัวให้กับชาวลัคนาราศีกุมไม่น้อยหรือในช่วงนี้นะคะงานใดก็ตามที่ต้องอาศัยปัญญาต้องอาศัยความเข้าอกเข้าใจมันจะมีโอกาสที่ดีค่ะมีความรุ่งเกิดขึ้นค่ะอย่างเช่นนักวิเคราะห์นักวิจัยนักจิตวิทยานะคะครูอาจารย์หรือโหราศาสตร์รวมไปถึงนักบวชคุณจะเข้าใจถึงงานเหล่านี้อย่างลึกซึ้งและก็เป็นช่วงเวลาที่คุณทำงานเหล่านี้ได้อย่างดีมีประสิทธิภาพนั่นเองใครที่ทำงานสายวิเคราะห์นะคะใช้เซนส์ใช้ลางสังหรณ์ใช้จิตวิญญาณรวมไปถึงใช้ปัญญาอันลึกซึ้งของคุณมาร่วมประกอบกับการทำงานได้นะคะชาวลัคนาราศีกุมอาจจะต้องระมัดระวังศัตรูที่อยู่ในที่ลับที่เขาอาจจะไม่ได้เปิดเผยนะ คุณอาจจะมีการทำอะไรที่มันเกินหน้าเกินตาในแง่มุมของการงานหรือการเรียนการศึกษาก็ได้แล้วปรากฏว่าจะมีคนที่ไม่พอใจอยู่เงียบๆเนี่ยเขาจ้องคุณอยู่เขารอคุณล้มเขารอที่จะซ้ำเติมคุณอยู่ ชาวลัคนาราศีกุมจะทำอะไรก็ต้องระมัดระวังคำพูดคำจาและอย่าทำอะไรที่มันข้ามหน้าข้ามตาคนอื่นมากนักนะคะอย่าละเลยสัญญาณเตือนจากลางสังหรณ์พยายามใช้เซนส์ใช้ลางสังหรณ์แล้วก็ต้องดูคนให้ออกต้องมองคนให้เป็นว่าใครเขาคิดอย่างไรกับเรานะในแง่ของการงานต้องดูเรื่องคนด้วยนะคะเพราะอาจจะมีศัตรูที่ไม่เปิดเผยตัวตนส่งผลเสียหรือว่ามีผลกระทบต่อการทำงานของคุณได้นั่นเองค่ะ หากเราจะพิจารณาในแง่ของการเงินการทองนะคะในช่วงที่ดาวพระเกตุหรือดาวเก้าโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนอริของดวงชะตามันมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องเสียเงินไปกับเรื่องที่ไม่ได้วางแผนอะคือมันเป็นการเสียเงินเพื่อรักษาดูแลหรือซ่อมแซมอย่างเช่นคุณไม่ได้คิดมาก่อนหรอกค่ะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวนี้มันจะต้องพังในช่วงนี้พอดีแล้วมันเกิดพังเกิดเสียหายขึ้นมาคุณก็ต้องนำมันไปซ่อมแซมหรืออาจจะต้องซื้อใหม่มาทดแทนนี่แหละค่ะมันเป็นการเสียเงินไปกับเรื่องที่คุณไม่ได้วางแผนรวมไปถึงเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะอาจจะมีเกณฑ์ดูแลญาติผู้ใหญ่ที่ป่วยไข้ไม่สบายหรือตัวคุณเองที่จะป่วยไข้ไม่สบายนะคะหรือการทำบุญมีคนมาชวนคุณไปทำบุญอย่างกระทันหันคุณก็ไม่ได้เตรียมแผนไว้ตรงนี้ว่าคุณ จะต้องใช้เงินทำบุญเท่าไหร่ปรากฏว่าก็จ่ายไป สร้างบุญสร้างกุศลไปอย่างนี้นะคะแต่อย่างไรก็ตามต้องอธิบายนะว่าดาวพระเกตุเนี่ยเป็นดาวบุญดาววาสนาเวลาที่คุณใช้จ่ายเงินไปกับการสร้างบุญสร้างกุศลนะคะกลับเป็นว่าชาวลัคนาราศีกุมจะได้ผลลัพธ์จากการทำบุญอย่างดีเกินคาดเลยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยเกื้อหนุนดวงชะตานะคะมีเทวดาคุ้มครองดวงชะตาดีมากๆนะโดยเฉพาะการทำบุญกับผู้ยากไร้การทำบุญให้กับโรงพยาบาลการถวายของให้กับพระภิกษุนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องความรักความสัมพันธ์กันบ้างในจังหวะที่ดาวพระเกตุดาวเก้านะคะได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนอริชาวลัคนาราศีกุมอันนี้อาจจะต้องเตือนหน่อยนะในช่วงที่ดาวพระเกตุมากระตุ้นอยู่ในเรือนอริเนี่ยเขาจะกระตุ้นให้ภพนั้นเรือนนั้นมีอิทธิพลต่อตัวคุณมากขึ้นดังนั้นใครที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วเนี่ยอาจจะต้องเผชิญกับความไม่เข้าอกไม่เข้าใจกันเผชิญกับปัญหาภายในใจหรือมีเรื่องยุ่งยากที่อาจจะพูดออกมาตรงๆไม่ได้ไม่กล้าจะบอกคู่รักของคุณแบบตรงๆหรือบางทีแฟนคุณก็มีความอึดอัดใจไม่กล้าที่จะบอกคุณตรงๆมันทำให้มีจิตใจที่ห่างเหินกันไปอีกหนึ่งสเต็ปความสัมพันธ์อาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นคงมีความรู้สึกแปลกๆเกิดขึ้นต่อกันเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างซ่อนอยู่ นะคะดังนั้นคุณและคู่ต้องพยายามพูดคุยกันให้มากขึ้นนะปรึกษาหารือกันให้มากขึ้นมีอะไรก็จะต้องเข้าหากันมากขึ้นอย่าละเลยนะคะในช่วงจังหวะที่ดาวพระเกตุมาสถิตอยู่ในเรือนอริเนี่ยมันจะส่งผลทำให้มีความเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งกันอยู่แล้วแล้วก็มีเรื่องของความห่างเหินแล้วก็มีเรื่องของทิฐิเข้ามาด้วยนะต่างฝ่ายต่างไม่ค่อยยอมกันประมาณนี้เป็นต้นสำหรับชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่โสดอยู่ในจังหวะที่ดาวพระเกตุมาสถิตอยู่ในเรือนอรินะคะคุณอาจจะเจอกับคนที่มีเสน่ห์ค่ะเจอกับคนที่ถูกใจค่ะแต่เขามีบุคลิกที่ลึกลับค่ะน่าค้นหาก็จริงแต่อาจจะต้องระมัดระวังความไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์คุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเขาดูน่าค้นหาจังเลยเขามีเสน่ห์จังเลยแล้วพอคุณได้ลองคุยลองคบหาลองเปิดใจคุยกันคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาอาจจะให้ความชัดเจนต่อตัวคุณไม่ได้ก็ได้นะเพราะเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับคุณขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเวลาที่จะตัดสินใจคุยกับใครหรือเปิดใจให้ใครมันต้องดูกันให้นานๆอาจจะต้องมีการสืบสาวราวเรื่องกันสักหน่อยว่าเขาโสดจริงไหม ก่อนหน้านี้เขาเคยคบกับใครอาจจะต้องรู้เบื้องลึกเบื้องหลังกันสักนิดหนึ่งนะคะและชาวลัคนาราศีกุมบางคนบางท่านเนี่ยในช่วงที่ดาวพระเกตุมาสถิตอยู่ในเรือนอริเวลาชอบใครเวลาถูกใจใครไม่กล้าที่จะเผยความรู้สึกของตัวเองออกมาต้องเก็บเงียบต้องปิดบังอายหรือด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างก็ได้ที่คุณปกปิดซ่อนเร้นไว้นั่นเองนะคะชาวลัคนาราศีกุมในช่วงที่ดาวพระเกตุมากระตุ้นอยู่ในเรือนอรินะใครที่สนใจในเรื่องของธรรมะศาสนาหรือโหราศาสตร์มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับแรงดึงดูดจากสิ่งเหล่านี้มากขึ้นกระตุ้นให้คุณได้ไปศึกษาที่ เกี่ยวกับเนื้อหาที่มันลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะหรือบางคนก็จะมีประสบการณ์เกี่ยวกับลางสังหรณ์ที่แม่นยำมากขึ้นมีการฝันแปลกๆนะคะหรือว่าได้เจอบุคคลที่สำคัญที่เป็นผู้นำทางความคิดผู้นำทางจิตวิญญาณให้แก่ตัวคุณก็ได้เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกุมในระยะนี้นะคะควรอยู่กับตัวเองให้มากแล้วก็เข้าใจความรู้สึกความต้องการของตัวเองให้มากฝึกจิตฝึกสมาธินะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพยายามฝึกอยู่เนี่ยมันจะช่วยฟื้นพลังภายในให้เข้มแข็งอย่างน่าประหลาดใจได้นั่นเองนะคะ ดังนั้นชาวลัคนาราศีกุมท่านใดนะคะที่มีเวลาสมัยก็อยากจะแนะนำให้คุณหมั่นทำบุญทำทานนะดาวพระเกตุเป็นดาวตัวแทนของเลข9นะคะเพราะฉะนั้นการทำบุญลงท้ายด้วยเลข9ก็จะมีผลดีไม่ว่าจะเป็นการบริจาคน้ำ9แพ็คนม9แพ็คนะคะหรืออาจจะบริจาคเงินให้กับสถานที่ใดก็ได้ที่มันลงท้าย ที่ยอดจำนวนเงินนั้นเนี่ยลงท้ายด้วยเลข9แบบนี้ก็จะช่วยส่งเสริมดาวพระเกตุได้ดีอย่างมากเลยนะคะคร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกุมค่ะชาวกุมท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวพระเกตุเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ